สวัสดีครับคุณทุกเรื่องเลยเจอกับ Shutterok นะวันนี้ผมจะไป Surfskate Planet X นะฮะก็ซึ่งเวลาตอนนี้ผมเป็นเวลา 11 โมงแล้ว ผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ bearing ตรงที่ตัว truck หน้าของเซิร์ฟนะฮะเซิร์ฟสเก็ตของผมจะเป็นของเยานะฮะหรือว่าโยผมเรียกว่าเยาหรือโยดีวะ <laughs> ก็อีกประมาณ 49 นาทีประมาณเกือบชั่วโมงเนี่ย ก็ต้องเอา ตัว ไปเปลี่ยนแบริ่งนะครับอ๋อเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศภายในของ Surfskate Planet X นะฮะซึ่งเป็นเพื่อนผมเองนะฮะคือคุณเออ้อยนะฮะก็รู้จักกันอยู่แล้ว ผมได้ซื้อจากที่นี่มานะครับแล้วก็บริการหลังการขายดีมากนะครับ เรื่องแบริ่งเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากนะถ้าเกิดมีแบริ่งหรือว่า bushing อะไรแตกเนี่ยก็ต้อง ซ่อมนะครับอย่างถูกวิธีนะครับไม่นั้นแล้วทำให้ ตัวขับเคลื่อนเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูเดินทางไปยัง Surfskate Planet X กันเลยครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคเรามาถึง Surfskate Planet X นะฮะ Survey และตรงนี้จะเป็น Custom ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่นะครับมา
เอาตัวไหนดีครับ
ตรงนี้เป็น custom นะฮะ โอ้โอ เยอะแยะเลยนะครับโอ้ เท่าแก่ย้อยนะครับหนูแอนนะฮะโอ้ยมาแล้วครับอันนี้ผมเองมีปัญหาว่าลูกปืนแตก
ลูกเป็นแตกใช่
ก็เลยมา service นิดนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวว่าวันนี้จะมาพูดคุยกับ ทางเจ้าของนะครับวันนี้มีเราว่างนะคราวที่แล้วคลิปก่อนนะฮะไม่ได้เจออีกเลย
ไม่มีเวลาคุย
เวลาคุยวันนี้
คลิปก่อนใช่ไหมคลิปก่อนเฮ้ยวันนี้เจ้าของมากกว่าหนึ่งคนแล้วไม่ต้องห่วงนะครับซื้อของกับร้านเราสบายใจเราซ่อมให้ทุกอย่าง
คลิปก่อน เต็มที่เจ้าของอยู่นี่แล้วเว้ย <laughs> โอเค โอเค
ให้นอนนอกบ้านเปล่า
โด นแกสบี้ฉี่ใส่
โอ้ยพี่อัดไว้แน่นเลยนะ
ใช่
นี่สแนปเยอะนะเนี่ย
ปัญหา
ทำไม
ล้อ
ล้อไปไหมฮะ
อัดแน่นขนาดเนี้ย
ล้อ
บุชชิ่งพังหมด
bushing นี่ปกติเนี่ยก็คือว่าอย่าอัดแน่นใช่ไหม
นี่อัดแน่นเลย bushing พังหมด
อ๋อ
ลูกปืนแตก
โอเค
ลูกปืนนี่ลูกปืนในนี้
ลูกปืนไหน อ๋ออันนี้โอ้
ลูกปืนข้างในนี้ ตัวนี้นะครับที่มีปัญหาคือลูกปืน ที่แตกอยู่ข้างในก็คือแกะออกมาแล้วแล้วเจอปัญหา
เออ
อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเอ๊ะเป็นยังไงพอเรามา service แล้วเราได้ความรู้หน่อยนึงว่า เราจะต้องขัน
ขันแน่น ขันทุกอย่าง
คลัตช์เท่าไหร่ยังไง
ขันทุกอย่างแน่นเกินไป
นะฮะ โอ้โหนั่นกันไปหมดเลย
ขันทุกอย่างแน่นเกินไปนะทั้ง bushing แล้วก็ truck ถือว่าขันค่อนข้างแน่น
อ่าฮะ
นะเนี่ย
ขันแน่นนะฮะ
ไม่มีแรงไม่มีแรงเด้ง
ไม่มีแรงดีด
เอามีแรงเด้งนะครับ
นะ นี่อ่ะอธิบายให้ดูก่อนก็คือว่า อย่างการ setting ของ bushing เนี่ยครับ ควรจะมีระยะให้ bushing สามารถทำงานได้ ความหมายคืออะไรความหมายคือมันสามารถเอนได้
อือหือ
ยกตัวอย่างนะครับผมเอา ยาว นี่ครับ
นี่ตัวนี้
จะเห็นว่าถ้าเราดูมันต้องสามารถเอนได้เห็นไหมครับ
นี่ต้องเอ็นอย่างนี้นะฮะ
เวลาเลี้ยวเนี่ยมันต้องมีระยะให้ bushing อ่ะสามารถ มีการขยับตัวแล้วคืนตัวได้
อ่าโอเคโอเค
โดนบี้แล้วมันต้องคืนตัวแปลว่าถ้าเกิดเราขันมันแน่นเกินไป
อืม
มันก็จะเอนไม่ลง
อืมพอเอ็นไม่ลงปุ๊บ
แล้วพอเอนไม่ลงปุ๊บมันก็จะเลี้ยวยากแล้วพอเวลาเราออกแรงเลี้ยวล้อจะยกแทนที่มันจะสามารถเอนลงไปได้แบบนี้
อ่า
ใช่ไหมครับเพราะพอมันแข็งปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดการล้อยกเพราะว่ามันแน่นเกินไปจาระบีที่ทาไม่จำเป็นต้องทาเยอะจนเยิ้มอย่างเงี้ยถือว่าเยอะไปนิดนึงมันเยิ้มใช่แล้วมันทำให้เกิดความลื่นมากเกินความจำเป็น
อ่า เยอะไปนะอืม อืม
นะครับ
ต้องเช็ดนะฮะ โอ้โห
ถือว่า ยังพอโอเคนะ
พอได้เนาะยังพอได้เนาะ
ทรง bushing ยังไม่เสียมากผมว่ายังพอ
แสดงว่าเล่นน้อยไปหน่อย
ก็ยังพอเรียกว่าพอน่าจะยังใช้งานได้อยู่น่าจะยังใช้งานได้อยู่ นะแต่ว่าจระบี จากที่ร้านเคย ทำมาพอสมควรเนี่ยไม่จำเป็นต้องทาเยอะอะไรมากมายนะครับ
ที่นี่มีจะจำหน่ายจาระบีด้วยไหมครับ
มีครับพอดีสั่งจาก
โอ้โห
dealer มา
ได้
นะตอนนี้อาจจะหาของยากนิดนึงเพราะว่าของมันขาดคนก็ใช้กันเยอะ Super Lube ครับ Super Lube
กระดูก
ดีสุดแล้วครับใช้ได้กับทั้ง bushing ลูกปืนนะครับไม่ต้องมีหลายอย่างไม่ต้องมีหลายสเปค
นะฮะ
ไม่ต้องมีอะไรหลายชิ้นอันเดียว
อันนี้มีขายในหน้าร้าน
หน้าร้านมีครับ
มีครับ
โอเค
ตัวที่สเปคเหมือนเมื่อกี้เลยจะเป็นตัวนี้
ตึ๊บเบื้องต้นผม
มี 32 นิ้ว
แค่เช็ดให้ก่อน
ไม่ใช่
คือ bushing ตัวหนึ่ง
แล้วก็
truck สองตัวนี่มันจะมีตัว bushing อยู่สองตัวประกอบกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวบนกับตัว
ตรงนี้ไว้ลองนะครับ
กี้เลย
ล่าง โอเคหนึ่งชุด
นี่หนึ่งชุดนะครับ
แล้วก็ข้างหน้า
โอ้ดำแห้งเลยอ่ะ
แล้วก็ข้างหน้า
ใช่ครับ
นี่ก็ขันไว้แน่นเกินไปเหมือนกัน
ที่ร้านบอก
นะครับ
ก็
สรุปไปว่าผมขันแน่นเองนะครับขันแน่นเยอะมาก
อ๋อมีตัวนี้ด้วย ก็คือสเปคตัวที่ลองเลย รุ่นบรรยากาศ ใช่ตัวที่ลอง
หมดแล้วนะครับ
ไม่เหมือนต่างกันที่คนละรุ่นขนาดความยาวบอร์ดแล้วก็ wheelbase
bushing ข้างหน้าหลังเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่า เมตรก็จะประมาณนี้อัน
เหมือนกันเลยครับ
โอเค
นี้16 ครึ่งสั้นสุดของยาว
คือถ้าเกิดเราดู truck ของอย่างยาวเนี่ยครับ
มากกว่านี้ก็ดูที่ แต่อย่าไปถึง18 นะ18 ได้นี้บอร์ด
truck หน้าและ truck หลัง จะเป็น truck แบบเดียวกันนะตัวนี้
เราเทียบกันเรารู้แต่สุดท้ายถ้าเกิดเราขายไปแล้วเราก็ต้อง
กับตัวนี้
ปรับ
จะเหมือนกันเป๊ะ
สลับล้อได้ใช่ไหมฮะ
สลับกันได้เลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องดู
อ๋อแหมยังไงยางรถเลยนะ
เพราะ
สเปคที่ใช่
เนี่ย
มันคือ
แล้วลายที่ชอบ
truck cruiser
รัก cruiser นะครับ
ตัวนี้นะมันคือ truck ของสเก็ตบอร์ดชนิดที่เรียกว่า cruiser ที่ ข้างหน้าเนี่ยเขาแค่มีอะแดปเตอร์เพิ่มขึ้นมา แต่ข้างหลังไม่มีอะแดปเตอร์ข้างหน้าก็เลยจะเลี้ยวด้วยอะแดปเตอร์
อืม อืม
นะครับ
ต้องปรับอะไรอีกไหม
ถ้าดูจากสภาพเนี่ย คือ สภาพล้อเป็นยังไงครับ
service เบื้องต้น
ยังดีอยู่
การซื้อขายสินค้า
ยังพอดีนะครับเรียกว่าเล่นน้อยเรียกว่าเล่นน้อย
ยังดีอยู่เล่นน้อยนะ ไม่ค่อยได้เล่นนะไม่ค่อยได้เล่น <laughs> โดนเมียใช้งานหนักวะ
เอาจริงๆล้อดีแต่สังเกตอันนี้
เรื่องรถเฉย ก็ประกันดูแลในช่วงแรก
เห็นไหม
นี่นะฮะนี่นะ
อันนี้อันด้าน
เช็คล้อให้ไม่แน่นไปไม่
ในมีความสึกไปเยอะ
ไป เช็คตัว
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้น
ให้
เอาจริงๆเหมือนรถยนต์เนอะ
ถ้าเราเล่นไปจริงๆ
เออ
สลับล้อหน้าล้อหลังได้
สลับ หลังอ่า
มีความต่างกันนิดนึง
ลองนั่ง
มันแม็กมัน
รถยนต์ล้อหน้าใช้เยอะถูกปะขับเคลื่อนล้อหน้า
อ่า อ่า
แต่อันนี้เรา snap เยอะถูกปะ
คน
อืม
snap เยอะ
ร้านเรารับประกัน
ล้อหลังถูกใช้งานเยอะ
สแนปเป็นหรือยังครับพี่อิน
ส่วน
ยังไม่เป็นครับ
snap ไม่เป็นแต่ร่องรอยเยอะนะครับร่องรอยเยอะอยู่
<laughs>
เดี๋ยวเราสลับล้อหน้าล้อหลังได้
อ๋อ
มัน
เพราะถ้าเกิดเราเล่น
ก็เอา
ยามหน้ายามหลัง
แต่คนเล่นไม่เหมือนกันบางคนเล่นแบบ
ความสมบูรณ์ของล้อหน้าที่
ว่าตากแดด
มันไม่ได้โดนขูดถนนเยอะเนาะ
ถ้าตากแดดมัน แห้ง
อืมอืม
เอามาใช้ที่ล้อหลังแทน
โอเค
นะ
เพราะน้ำหนักส่วนใหญ่มันไปลงที่ล้อหลังพี่
ใช่
อืม
เนาะเป็นทรงโคนเลยทีเดียว
ทรงโครนอ๋อที่
เป็นทรงโคน
ดูอย่างเงี้ยคือทรงโครน
ดูลายก่อน
ทรงโครนนี่หมายความว่าคือโ
เรื่องลายก่อน
โคน
ดนกินไปแล้วเนี่ย
ใช่ไหมเป็นทรงกรวยนี่
ทรงกรวยนะ
มาเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ให้ด้วย
สลับ truck ไปเลยก็ได้ไหม
มีผู้หญิงบ้าง
ก็ได้นะสลับพลักก็ได้เพราะหน้าหลัง
เออสลับ ทั้ง truck ไปเลย
อืม
มันได้อยู่แล้ว
จะไม่ต้องถอดล้อ
จริง
31 นิ้ว
โอ้นี่สังเกตนะครับเนี่ยเป็น
มันจะเป็น
เนี่ยฮะปกติเนี่ยจะเป็นทรงกระบอกนะ
ล้อหน้าล้อหลังเหมือนกันนะครับ
ก็จะ
แล้วดูของผมเนี่ยกลายเป็น
ส่วนไฟ
รูเป็นกรวยแบบนี้เลย
อันนี้เทียบกับล้อหน้า
เป็นทุกคน
อันนี้เทียบเราหน้านะฮะโอ้โหเห็นชัดเลย
เป็นทุกคนครับเป็นทุกคน
นี่
เห็นชัดเลยเห็นชัดเลย
ดูความหนาของล้อ
อันนี้คือขาวหน้าขาวหลัง
นะ
โอ้
ตัวนี้เป็นสีชมพู
ฝั่ง
กรอบยาวหน่อยนะ
ล้อหลังนี่บางไปเยอะละนะ
อืม
เดี๋ยวเราสลับแกนซึ่งของยาวสลับได้เพราะว่าของยาวเป็นอะแดปเตอร์เนาะ
อืม
พอเป็นอะแดปเตอร์ปุ๊บ truck หน้า truck หลังเหมือนกันแค่ข้างหน้าเราใส่อะแดปเตอร์แค่นั้นเอง
อืม อืม
จะสลับได้เลย
สั้นหน่อย 30
ไม่ซีเรียส
อืม
สลับกันจบ
โอ้ super clean เอ้ยฉีดอะไรเมื่อกี้ WWD 4
อันนี้เป็นเอาไว้สำหรับ่ล้างคราบจระบี
ใช ได้
โอ้นี่คือทางร้านสวิตอยู่แล้ว
คราบน้ำมัน ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้พระเจ้า
ถ้าไซส์
สุดยอด
จอร์จ มันยอดมาก
นี้18,900
นะบางทีลูกค้าที่เอาไปเนี่ยอย่างพี่ยินเอาไปใช้ก็
service ก็รับประกันปี
อืม
เราอาจจะไม่รู้ว่าต้องใส่จระบีเยอะแค่ไหนในระบบอะไรเงี้ยครับก็หลายๆคนบางทีก็จะใส่เยอะเกินความจำเป็น
อืมอืม อืม
นะก็เอามาล้างได้ครับ
ดู
ล้างด้วย น้ำยาสำหรับล้างคราบจระบี
นี่คือผมใช้สไลด์ได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับแต่ก็ล้างดีๆแต่เอาจริงๆไม่ค่อยแนะนำ
นี่นะครับตัวนี้ที่แตกนะสภาพเยินนะฮะนี่เล่นน้อยมากนะฮะ
เกิดอะไรขึ้น
ยังแตก
แตกไหล
น่าจะขันแน่นหรือเปล่า
ขันค่อนข้างแน่นใช่ใช่
ขันสอง
เออขัน
การขัน truck adapter แน่นเกินไปมันก็ทำให้ลูกปืนโดนบดโดนบี้ค้างไว้แล้วพอจังหวะมันหมุนเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้
อืม อ่า โอเค
ใช่
แตกได้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะฮะ
ก็จริงๆเราตอนเราขันไปเราเช็คได้เนาะ
อืม
เราเช็คได้ว่ามันแน่นมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเราตอนประกอบกับเดี๋ยวลองเช็คกันดู
อืม เดี๋ยวจะมาดูวิธีการประกอบแล้วก็เช็คว่าไอ้ล้อหน้าล้อหลังเนี่ยไอ้ขันแน่นไม่แน่นเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็มือใหม่เหมือนกัน
อย่างนี้กลับคืนไปนะครับ
ประกอบมันง่ายเนาะ
ชุดบนยังดีอยู่
ชุดบนยังสภาพดีก็
ได้อยู่ ใส่จระบีกัน
เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยพอไม่ต้องคิดมาก คือที่เห็นแดงๆเนี่ยไม่ใช่สนิมนะเป็นน้ำมันที่มันอยู่ในลูกปืนเดิมแล้วก็มันเลอะฝุ่นเข้าไปมันก็จะเริ่มแดง
เหลือฝุ่นเข้าไปก็จะมีแดงๆ
ๆได้มาแล้วเห็นสีแดงอย่าตกใจอาจจะไม่ใช่สนิมนะลองเช็คดูดีๆ
อันนี้ป้ายนะครับป้ายสีนะครับป้ายสี นะฮะยี่ห้อเดียวกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องซื้อไปสักอันนึงนะ
ใช้ดีครับใช้ดี หลอดเดียวใช้ได้ยาวๆ
ลงเป็นตัวนี้นะครับได้เลย
CMB เนาะ
พอเราใส่ไปปุ๊บเวลาเช็คมันยังต้องยังดีดอยู่นะครับถ้าเราไขแน่นไป สมมติเราไขจนแน่นปุ๊บ มันจะไม่ดีดเห็นไหมมันจะไม่ดีดอันนี้แปลว่าแน่นเกินไปละ
อันนี้ต้องระวังนะนี่คือทาเช็คนะฮะโอเค
อย่างน้อยจะแน่นเท่าไหร่อย่างน้อยสปริงยังต้องทำงานในการดีดอันนี้ก็ยังแน่นไปนิดนึง
แน่นไปนิดนึงนะ
เนี่ยให้มันมีแรงกระเด้งกลับแรง rebound แรงดีดแปลว่าโอเคไม่ได้แน่นเกินไปนะครับก็ตรงนี้
แต่ถ้าเกิดว่าบางเกินไปก็ไม่ดีอีก
ก็ถ้
มันไป แล้วแต่ชอบ
า อ่อนไปมันก็จะเด้งเยอะหน้าก็จะ
เด้งเยอะ
ใช่
ย้วย
อ๋
นะครับ
ก็คือ
อ
ประมาณนี้
ต้องมีความพอดีเนาะเมื่อกี้นี้พี่เอบอกว่าไม่แน่นไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือต้องไม่ให้มันหลวมด้วยสมมติว่าบางคนบอกว่าต้องการให้มันลื่นๆนิ่มๆก็จะให้คลายแต่การคลายเนี่ย
นี่
นี่ต้อง
อันนี้คือหลวมไป
นี่คือหลวมเกินไป
นี่รวมไป
นะครับฉะนั้น ตัวลูกปืนต้องมีความกระชับ เนี่ยไม่หลวม
ไม่รวมนะ
ไม่หลวม ได้นิดนึง
ประมาณนี้
ไม่หลวมแต่ยังเด้งอยู่
เด้งอยู่เด้งอยู่อันนี้คือประมาณนี้กำลังดี ใช่ไหมครับ
87A ที่กินได้ประมาณนี้ หัวเบา
จนตัว bushing เนี่ยมันไม่คืนตัวละ
อืม
นะมันเสียคุณสมบัติการคืนตัวไปละเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีรอยที่มันโดนบี้
อืม อืม
มันโดนบี้แล้วมันไม่คืนตัว
อ๋อนี่คือเป็นลักษณะของรอยบี้
ใช่ที่มันโดนบี้
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้
ถ้าเกิดเราบี้เขาขันเขาแน่นเกินไปนานเกินไปนะครับ
มันก็เสียรูป
มันก็จะเสียใช่
อันนี้คือตัวอันนี้เทียบกัน
นะครับจะเห็นว่า มันจะมีความหนามากกว่าตัวใหม่นะจะหนากว่าอันนี้คือเปลี่ยน
อืม อืมอืม
bushing ให้โดยที่เลือกจากน้ำหนักตัว ของผู้เล่นด้วยว่าเราควรจะใช้ bushing เบอร์อะไรอย่างพี่เขาหนักจะ 82 ก็จะใช้ bushing เบอร์ 87
ไป2ไป2
82 แต่ว่า bushing ที่เราใช้เราก็จะใช้เบอร์ 87A
อ๋อ
นะก็จะพอดีกัน
โดยทั่วไปของยาวเองเนี่ย สีแดงตัวเนี้ย เบอร์ที่เขาใช้มาจะเป็นประมาณ 91A ซึ่งเอาง่ายเขาทำมามาตรฐานฝรั่งน้ำหนักประมาณ 80-90 โลเขาก็จะทำมาแข็งนิดนึงเพื่อรองรับการใช้งานโดยมาตรฐานของเขานะครับเอาจริงๆคนไทยมาเล่นน่ะ ด้วยน้ำหนักเราไม่ได้เยอะขนาดนั้น ปกติที่เราเล่นกันเราจะแบกน้ำหนักของ bushing ที่ค่อนข้างเกินเบอร์เราไป
แข็ง
นะประมาณนั้น เพราะฉะนั้น ขนาดเรารู้สึกว่าแข็งเนอะยาวมันยังให้ความรู้สึกนิ่มได้ลองคิดดูแล้วกันใช่ไหม ถ้าเราใช้ bushing ที่ตรงกับน้ำหนักเราอ่ะมันจะให้ความนุ่มยิ่งขึ้น
โอเค
ประมาณนี้นะครับ
นี่เรื่องของ bushing
ตอนนี้หลักการเวลาที่เราใส่พวกนี้ ระบบพวกนี้เนี่ย เราใช้คำว่าพอดีนะครับแต่คำว่าพอดีที่ว่าเนี่ยก็คือ ไม่แน่นไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไป นะยังไงเรียกว่าหลวมหลวมคือนี่ครับถ้าเราดู
นี่หลวมแล้ว
นี่คือหลวมคือมันก็จะโคลงเคลงแทนที่หน้าสัมผัสของ bushing มันจะแนบสนิทกัน นะแทนที่ bushing มันจะทำงานได้มันกลายเป็นหลวม มันก็จะเกิดความหลวมที่มากเกินไปจนบางทีส่วนที่ไม่ควรจะชนกัน เช่น truck กับเหล็ก ก็มาชนกันได้นะครับงั้นเบื้องต้นเลยหน้าสัมผัสของ bushing ควรจะแนบสนิทกัน อย่างนี้เป็นอย่างน้อย ซึ่งจุดสังเกตก็คือ
โยกได้นิดหน่อย
อันนี้คือถือว่านิ่มสุดละ นะไม่ควรจะหลวมกว่านี้หลวมกว่านี้ไม่ช่วยให้นิ่มขึ้น แล้วทำให้เกิดความเสียหายได้ นะแต่ว่าคราวนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ต้องการให้นิ่มเกินไป เราก็สามารถที่จะขันเข้าไปได้อีกหน่อยหนึ่ง นะ
ประมาณนี้นะ
ก็จะพอดีขึ้นนะซึ่งถามว่าขันเข้าไปได้แค่ไหน อย่างน้อยต้องมีระยะให้เขาสามารถเอนได้ อย่างนี้ นะต้องสามารถเอนได้ บางคนบอกว่าให้ขันแน่นไปเลย ที่ผมเคยได้ยินมาเนาะเขาบอกให้ขันแน่นไปได้เลยพักหลังเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วถ้าขันแน่นไปเลย มันเอนไม่ได้ปุ๊บเนี่ยล้อจะยกแทนเวลาเล่น ถูกไหมฮะฉะนั้นมันต้องมีระยะให้ bushing ทำงานได้
โอเค
อันนี้คือความพอดีของเขา อีกอันหนึงที่บังเอิญเจอนะครับ คือ ล้อหลวมนะครับ
อันนี้ถือว่าหลวมไหมครับ
หลวมครับ
ก็หลวม
นะ ล้อเองก็เหมือนกันก็ควรจะอยู่บนความพอดี ถามว่าแค่ไหนคือพอดี พอดีคือเขาต้อง flow ได้โดยที่ไม่หลวม นะครับฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยจะไขเข้าไปให้แน่นก่อน แล้วลองดูว่ามันฝืดไหม
อ๋อนี่มีโคลงเคลงแล้ว
ถ้าไขแน่น แล้วไม่ฝืดก็ถือว่าโอเค เพราะว่าเขา flow ได้ก็ถือว่าจบละนะ
อันนี้
แล้วก็ไม่หลวม
เราเล่นอย่างเดียวเลยนะ
นะฮะ
ไม่ดูเลย
อย่างอันนี้หลวมนิดนึงนะครับมีเสียงกึกกึก
นี่กึกๆนะ
นี่แล้วอย่างอันนี้
นะฮะ
ฝืด
อันนี้คือเราล้อฝืดมาถ่าย
ฝืดมางั้น การที่ล้อฝืดเนี่ย การที่ล้อฝืดทำให้ ระหว่างที่เราเล่นเหมือนเราเอาตัวอ่ะนี่เราหมุนเนาะหมุนปุ๊บหยุดเลยแปลว่าระหว่างตอนเล่นเนี่ย ตัวน็อตมันถูกบีบตัวลูกปืนนะครับทำให้ลูกปืนก็เสียหายง่าย อันนี้เราต้องคลายออก ต้อง flow อันนี้ก็ยัง flow น้อยเนาะ
โอ้โหต้องอย่างนี้นะฮะ
เราไม่ลื่นไม่หลวม ไม่มีเสียงกึกกึกก็คือไม่เกิดการกระแทกเวลาเล่น
ก็จะทำให้ลูกปืนล้ออยู่กับเราได้นานขึ้น
ซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับความรู้เดิมของสเก็ตบอร์ดเนี่ยเขาเน้นการวิ่งเป็นเส้นตรงแล้วก็ทำความเร็ว ฉะนั้นเขาอาจจะต้องการให้มันหลวมเพื่อให้มัน flow ได้ดีที่สุด เพราะว่าเขาต้องการความเร็วนะครับแต่ในการเล่นเซิร์ฟเนี่ยเราไม่ได้ต้องการความเร็วแบบนั้น เราต้องการความสามารถในการเลี้ยวที่ดีและยึดเกาะที่ดีฉะนั้นความแค่มัน flow ได้ดีก็เพียงพอแล้วมันจะเหมือนต้นขนาดหลวม ครับ
โอเค
ของมัน
ชอบนะ
ก็อันนี้คือทำความสะอาดมีสนิมด้วยนะ มีสนิมด้วยนะ
สิ่งนี้แก้ไม่ได้ไหมครับ
แก้ได้ครับ
ต้องเปลี่ยน
แก้ได้
แปลว่าโดนน้ำมาแน่นอน
โดนไปเล่นตอนช่วงฝนตกบ้างไง
นั่นแหละอาจจะเป็นสาเหตุเรื่องลูกปืนแตกนะ
ใช่ มีโอกาสที่จะโดนความชื้น
นี่
เบื้องต้นเนี่ยก็คือใช้สลามทำความสะอาดโดยการเก็บฝุ่นขึ้นมาก่อน ตอนนี้มันจะเหลือแต่คราบ พวกคราบพวกเนี้ย วิธีการขั้นต่อไปที่ร้านจะทำก็คือจะใช้แปรงขนอ่อนๆนะครับ แปรงขนอ่อนๆแตะน้ำแค่แตะน้ำนะ เราจะไม่ฉีดน้ำไม่ได้ใช้น้ำในปริมาณที่เยอะ
หรือนี่มันความแข็งเท่ากับแปรงสีฟันผมเลยเนี่ย
ประมาณนั้นครับ
อะไรฮะอ๋อ
แต่แปรงสีฟันเนี่ยเอามาขัดนี่คงทั้งคืนนะครับกว่าจะเสร็จนะเพราะฉะนั้นเราใช้แปรงที่มีขนาดพอดีมือนิดนึงนะครับแล้วแตะน้ำนิดเดียว
แตะน้ำนิดเดียวนะขันวันนี้ผมเล่นอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่มีล้างไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เอาแตะน้ำสักหน่อยนึง
ปกติตัวนี้มันจะตัวทรายนี่เปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนได้ครับ
อ๋อเปลี่ยนได้นะครับ
แต่ว่าแตะน้ำเนี่ยบางคนเขาก็ระวังกันมากนะเพราะว่ามันเป็นกระดาษมันเป็นกระดาษทรายฉะนั้นที่บอกให้แตะน้ำเพื่อให้ไม่ให้โดนน้ำเยอะเกินไปนะครับมันพอโดนน้ำได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วก็ต้องรีบทำให้แห้งนะรีบทำให้แห้ง
ครับ
เอา
ทำไมต้องให้กระดาษครับ
เราคือด้วยความที่มันเป็นกระดาษทรายเนี่ย มันทำให้มันไม่สามารถที่จะเช็ดได้ฉะนั้นเราต้องใช้วิธีกลิ้ง มันแห้งละขัดมันกัน
ก็ดีนะอันนั้นหน้
เป็นไงครับ
อือหือ
ากว้าง
นะถ้าเราเอาผ้าเช็ดมันก็จะขูดกับกระดาษทรายมันจะไม่ได้
โอ้โห
สังเกตตรงนี้ จะเห็นชัดเลยว่า จากที่มัน คล้ำๆอยู่เนี่ยมันก็จะใสขึ้นมา
โอ้
เป็นเทคนิคเล็กๆนะ ที่เจอจากการ
service หลังการขายของSurf Planet X จริงๆมันจะมีทั้งหมด 3 เพจด้วยกันนะครับ มีเพจอะไรบ้างครับผม
ก็มี Surfskate Planet Experience นะ
นี่นะครับนี่ครับเจ้าของอยู่นี่นะครับ <laughs> แล้วก็
Surfskate Kingdom นะครับ
โอ้สุดท้ายก็นี่
Surfskate New Born Market คร
โอเคนะคัรับวันนี้ก็มี
บ
service ทุกอย่างนะครับ นี่ก็ผมก็มา รีวิวให้ดูว่าวิธีเช็คยังไงนะครับ bushing การปรับแต่งยังไง ถ้าไงก็ลองดูนะครับ ติดตามทางเพจนี้ได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ คลังโอ้โหโคตรเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นขนาดไหน โอ้ my god โอ้ นี่ขนาดเลนส์วายเนี่ยยังเก็บไม่หมดเลยอ่ะ โอ้
มา
นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองก่อน
มีครบมีครบ
นี่ของอะไรครับ เอาง่ายๆนี่
ฝั่งนี้ cover นะครับ cover ตอนนี้มี
Cover นะฮะ
รวมๆกันน่าจะเกือบ200 ตัวพร้อมส่ง
โอ้
นะ
200 ตัวประมาณ
ครับ แล้วก็ทางนี้ยาว
ยาวนะฮะ โอ้โห ดู
อันนี้ข้างบนนี้คือไปทั้งหมดเลยนะครับ มีไปตอนนี้มีอยู่ประมาณ 60 แผ่น
60 แผ่นครับอยู่ที่นี่โอ้
แล้วก็ โคซอสตัวนี้ โคซอสคือตัวนี้ลายนี้
โอ้
เห็นไหม
โหโคตรสวยอ่ะ
ลายสำหรับสาวๆเนาะ
โอ
มีอยู่ประมาณ
้
30 แผ่น
นะ
นะครับ
ต้องมาแล้วนะครับต้องมานะ
แล้วก็ลายอื่นๆก็มี เกือบครบเนาะของเยาเราขาดอยู่ 2-3 ลายที่ยังมาไม่ถึงนอกนั้นครบ ทุกลาย
ข้างหลังยังมีอีกนะฮะ โอ้โห ดูเด้
อันนี้เพนนี
นี่ ใครชอบเพนนีนะครับ มีอยู่นะครับ นี่อยู่นี่นะครับ
นะ Cover Triton ก็มี
โอ้โห
นะครับ
สุดๆนะครับ
แล้วก็
อ่ะ เดี๋ยวมาดู มีรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนี่แบรนด์สมูทซาครับ
โอ้ นี
77 นะเรามีของนะตอนนี้
่ อ๋อ
นอกจาก 77 แล้วยังมี Flying Fish นะเรามี Barracuda 30 นิ้วสำหรับเด็กๆด้วย
โอ้โห โอ้ my god นี่นะครับ
นะ
คลังนะครับนี่ช่วงพักเบรกนิดนึงนะครับ พักเบรกโทน
ใครหาที่ไหนไม่ได้มาหาที่นี่ได้นะ
มันฉะนั้น ได้มีหมดนะครับนี่คือ
ถูกต้องถูกต้อง
พามาทัวร์ ค
คลังแสงของเรานะ
ลังแสงนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับไปดู
ก็
เรื่อง maintenance อีกทีแล้วกันนะครับปุ๊บ
ผม
กินได้ใช่ไหมครับ
ลองดูสิครับ ใจเย็นพี่
เรียบร้อยแล้วใหม่คลิกโอ้โห เนี่ย
น้อยมันแห้ง
น้อยแห้งนะครับ
แห้ง
นี่ครับ ก็คือตัวนี้เป็นปัญหาเรื่อง bushing ตัว bushing ด้วยนะครับ bushing ที่บี้ไปเยอะเกินไปแล้วก็ตัวลูกปืนที่ มีปัญหาแตกไปครับคือมันมี bushing เนี่ย ตัวที่เป็น เขาเรียกอะไรนะลูกปืนอ่ะลูกปืนมันจะมี2ชิ้นอยู่แล้วใช่ไหม ฝั่งหน้าเนาะ ต้องระวังนิดนึงนะเรื่อง การแฮนด์นะฮะถ้าเกิดว่าใคร